สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีการเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีการเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอ energy ด้วยค่ะ Nine of Pentacles 8ไม้เท้า อัศวินถือดาบ 3ดาบ The Sun The Hierophant แล้วก็ได้ไพ่ The Tower โอเค บางครั้งแกมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ชาวราศีมีนลัคนามีนคิด บางทีมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ดี ในเรื่องราวความรัก ที่คุณเป็นคนที่บูชาความรัก แล้วก็เมื่อไหร่ที่มีคำว่าความรักเกิดขึ้น คุณก็มักจะศรัทธา แล้วก็ทำมันเต็มที่ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ในเรื่องของความรัก แต่มาตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังเผชิญ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น บางครั้งการตอบแทนความรักของคุณ ที่คุณทำดีและซื่อสัตย์ บางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่เครื่องยืนยันสำหรับคุณว่าความรักที่คุณคิดและคุณกำลังเผชิญนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ เอาง่ายๆเลยอ่ะไม่ต้องแบบภาษาทางการก็คือ บางครั้งการตอบแทนของการทำดีมันก็ไม่ใช่ความรักเสมอไปอะ ไพ่ขึ้นว่าคุณอาจจะทำดีซื่อสัตย์ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนคนหนึ่งที่คุณใช้คำว่าความรักกับเขาแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่ตอบรับแก๊ปก็คือ ก็บางทีเขาก็ไม่ได้รักคนดีไง หรือก็บางทีเขาก็ไม่ได้แบบ คนคนนั้นน่ะนะคะ เขาก็ไม่ได้แบบ พอใจในความดีที่คุณมีอ่ะ เขาอาจจะโอเคกับความรู้สึกที่เขาได้รับ แต่ในใจลึกๆแล้วเหมือนแบบ <laughs> มันเหมือนคุณเป็นอัศวินถือเหรียญน่ะ คุณหยุดแล้วคุณมองเหรียญในมือ แล้วคุณก็มองว่าเขาคือแบบ คือที่สุดแล้วอ่ะในตอนนี้ที่คุณแบบ คุณรักและคุณให้ได้ทุกอย่างอ่ะ ในขณะที่เขาเป็นอัศวินถือดาบอ่ะ เขาเป็นความรู้สึกที่บางครั้งเขาก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนเราไงเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอ่ะ บางครั้ง มันตอบโจทย์เขา 100% อ่ะ The Sun กับ Three of Swords อ่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เขามีความรู้สึกว่า บางครั้งคุณกับเขาเป็นได้แค่8ไม้เท้ากับ The Hierophant หรือเปล่า เป็นได้แค่คนคุยที่ มันไว้ใจกันได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าจะเป็นอย่างอื่นที่แบบ ไปไกลกว่านี้หรือ คุณจะรู้สึกถลำลึกมากไปกว่านี้ เขาดันเป็น The Tower อ่ะ เขาเป็นความรู้สึกที่ มันไม่น่า มันมีอยู่จริง ไอความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจับต้องได้ และมันก็มีอยู่จริง แต่ลึกๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันยากอ่ะ มันมีอยู่จริงแต่มันเป็นไปได้ยากอ่ะ แกขออภัยนะไพ่ขึ้นแบบนี้แกก็ต้องอ่านตามนี้นะคะอย่ากดแม่หมอ นะคะคือมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ มันมีอยู่จริงมันจับต้องได้ความสัมพันธ์เนี้ย มันมีสถานะได้นะมันอะไรได้แต่ว่า มันน่าจะได้ไม่ยาวใครเป็นคนมองคะว่าความสัมพันธ์นี้จะได้ไม่ยาวคุณหรือเขาแก้ขออภัยด้วยค่ะ4เหรียญ5ถ้วย7ไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่1เหรียญแกมองว่าน่าจะเป็นแบบ คือไพ่ขึ้นอย่างนี้แบบปวดหัวเลยอะ เพราะเหมือนไพ่ขึ้นว่าแบบไม่ เฮ้ย หรือว่าลึกๆแล้วอะ ก็เป็นตัวคุณเองที่ก็ รู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มัน เปราะบางเหมือนกัน ทั้งที่รู้ว่ามันก็สามารถที่จะมั่นคงได้ แต่ลึกๆในจิตใต้สำนึกคุณก็รู้สึกว่า มันก็เป็นไปได้นะที่แบบ มันจะไม่จีรังและยั่งยืนอะไรเงี้ย แต่คุณก็มีความรู้สึกว่ามันอย่างน้อยมันก็ได้ทำอย่างน้อยมันก็ได้แบบเต็มที่กับมัน โดยเฉพาะเรื่องของความรักเสมอๆนะคะ เหมือนคุณแสดงว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแน่เลย คุณถึงได้เริ่มเผื่อใจแล้วก็ ค่อยๆแบบเอาชนะใจตัวเอง ประมาณนั้นนะคะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะแล้วอย่างนี้ เขาคนนั้น รู้สึกอย่างไร กับชาวราศีมีนลัคนามีนคะ นอกจากแบบความรู้สึกที่มัน รู้ทั้งรู้แต่มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ แต่ไม่ให้มันเป็น แก้ขอไพ่หน่อยสิคะตอนนี้เขารู้สึกยังไง กับชาวราศีมีนลัคนามีนคะแก้ขอไพ่เลยค่ะ ควีนถือดาบ สี่เหรียญ The Temperance ห้าไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่ประจำตัวของชาวราศีกุมกับชาวราศีธนูปรากฏด้วยนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ เขาโอเคหมดเลย ถ้าเกิดชาวราศีมีน จะตัดสินใจอย่างไร เขายอมรับหมดเลย เขาคิดว่าเขาเลือกแล้ว เขาคิดว่าเขาชัดเจนแล้ว ถ้าเกิดชาวราศีมีนหรืออาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าสลับกันหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยนะคะ เขามองว่าถ้าชาวราศีมีนเป็น The Magician เมื่อไหร่ ก็แล้วแต่คุณเลย เพราะตัวเขาพร้อมเป็น The Temperance แล้วก็เป็น The Star อยู่แล้วคือ แล้วแต่คุณเลย เพราะว่าเขามีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วเพราะเขาเป็น Queen of Swords แล้วก็ห้าไม้เท้าคือ เขาไม่ตีกับความรู้สึกตัวเองด้วย อาจจะเป็นตัวของชาวราศีมีนเอง ที่ตีกับความรู้สึกของตัวเองว่าแบบ อะไรยังไงแต่เขาว่าชัดเจนมากแล้วเขาก็ยอมรับเสมอถ้าคุณจะแบบ อะไรยังไงกับเขาเขาโอเค นะคะ แก้ขอไพ่ด้วยสิคะแล้วอย่างนี้ชาวราศี มีนลัคนามีน บทสรุปของคุณกับเขาคนนี้จะเป็นอย่างไร แก้ขอพลังงานหน้าไพ่5ใบด้วยค่ะ จักรวาลต้องการบอกอะไรคุณนะคะ Four of Wands ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรแก้ขอไพ่ด้วยค่ะ10เหรียญ The Empress ไพ่สวยนะ7ถ้วย Three of Cups โอเค มันมีไพ่ของชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ชาวราศีมีนจ๋า ไพ่ต้องการบอกชาวราศีมีนว่าในอนาคตใกล้หรือไกลแกไม่แน่ใจ แต่คุณมีโอกาสได้รางวัลการตอบแทน แห่งความรักและความซื่อสัตย์ ที่คุณปรารถนาในบางท่านบางรายคุณอาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็น หรือคุณอาจจะมีความกตัญญูต่อคุณแม่ หรือบุพการีที่เป็นเพศ สตรีหรือเพศหญิงไหม หน้าไพ่ขึ้นบอกแกว่าในอนาคต คุณมีเกณฑ์จะได้เจอชาวต่างชาติและเป็นความรักที่ดีเป็นความสุขที่ดี ระหว่างคุณกับคนใหม่ ชัดเจนมากๆส่วนคุณกับคนคนนี้ในสิ่งที่ไพ่อยากบอกในอนาคต เขาก็จะมีครอบครัวและมีเส้นทางของเขา คุณและคนของคุณก็จะมีเส้นทางในความรักแล้วก็ความสุขในแบบครอบครัวของคุณ เพียงแต่เขาอาจจะผ่านเข้ามาเป็นบททดสอบเพียงแต่เขาอาจจะผ่านเข้ามา เป็นแค่ความท้าทายในชีวิต7ถ้วยกับ3ถ้วยที่ทำให้ทั้งคุณและเขาได้เรียนรู้ว่า อะไรมันเป็นอะไรในสิ่งที่ผ่านมานี้ แล้วก็จะเป็นเพื่อนกันได้ในท้ายที่สุด ในอนาคตอันใกล้หรือไกลแก๊ปตอบไม่ได้ แต่ทั้งคุณและเขาจะมีเส้นทางที่ดีในแบบฉบับที่เขาเลือก แก๊ปไม่แน่ใจว่าชีวิตครอบครัวเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากนั้น แต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นบอกแก๊ปคือ คุณเป็นคนที่มีค่าและ perfect มากเลยนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress และคุณจะได้รางวัลการซื่อสัตย์ตอบแทนความดีของคุณ จักรวาลเห็นทุกอย่าง และจักรวาลก็จะให้ทุกอย่างกับคุณเช่นกันนะคะ ชาวราศีมีน ในเคสนี้ต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่แบบ รัก เขาเรียกอะไรนะ ทั้งที่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังรัก <laughs> ไม่อ่ะเนาะแก๊ปคิดตรงนี้ขึ้นมานะคะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย